สาสกุลยิมตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลองสี่อุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายภายใต้กำลังคุณภาพจากเพชรยินดีอาคาเดมี่ขอบคุณมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับคลองสวนภูรีสอร์ทและร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผาครับ
ครึ่งทางของคู่ที่สองของรายการครับเพชรประมวลกับขุนศึกครับแม่ยกนี้ครับอยู่ใกล้ๆไม่หนีไม่ห่างแล้วครับดูครับโอ้ยเหมือนจะมีเลือดหรือเปล่าครับทางด้านของเพชรประมวลครับนั่นแหละครับแตกแล้วครับแม่คิ้วด้านขวาครับแม่โดนศอกหรือเปล่าแบบนี้ครับโอ้โหเลือดไหลเป็นทางแต่ว่าเพชรประมวลไม่ตกใจครับดูครับ ยังคงปักหลักครับไล่แขนเสียบเข่าสับศอกโอ้โหดูครับเดือดเหลือเกิน
อ่ะเลือดมาแล้วตอนนี้บ้าเลือดเลยครับโมโหหนักเลยนะครับเพชรประมวลมียาเข็มใหญ่มาจากพี่น้องแฟนมวยด้วยนะครับเกือบ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทตอนนี้แปด แปดหมื่น บาทครับมาออกหมัดเขี่ยล่างเอาขุนศึกแข้งขวาไม่โดนครับโอ้โหคู่นี้นี่ยกนี้ยกสามเท่านั้นนะครับออกหนักๆออกหนักๆกันเลยครับ
โอ้โหนี่ครับมาพอแตกปุ๊บโมโหเลยครับเพชรประมวลฝ่ายแดงนี่ครับมาพอแตกปุ๊บมาตอนนี้ กรรมการปรีชาแยกก่อนแยกก่อนครับ
แม่เพชรประมวลเองพยายามจะขวางหน้าและดันแทงครับทำตามทางด้านเสี่ยประมวลแหละครับที่แก้เกมไปช่วงพักยกแต่ว่ามาพลาดโดนศอกก่อนครับแม่ขุนศึกไม่สนแล้วครับพอเห็นเลือดแล้วมันได้ใจครับเดินเข้าไปแต่ว่าดูครับเพชรประมวลตั้งแล้วโต้ด้วยเข่าซ้ายสวยๆครับสถานการณ์เป็นยังไงไม่รู้ครับแต่ว่าภาพบนเวทีครับแม่เดือดเหลือเกินขยับเดินต่อครับขุนศึกเพชรประมวลมีหมัดมีศอกดูครับพยายามจะเปิดแผลเอาคืนแต่ว่าขุนศึกก็มีศอกคืนไปเหมือนกันเอาแล้วครับยืนใกล้ๆเสียบทั้งเสียบทั้งฟัน
อ่ายกนี้ยกสามผ่านไปครึ่งทางนะครับเหลืออีกหนึ่งนาทีเศษๆครับ ว่าอยู่ที่การผ่อนหนักผ่อนเบาด้วยยัดเข่าเข้าไปตีคืนมายัดเข่าเข้าไปอ่าตั้งไว้สวนหมัดไปยังไม่โดนครับเพชรประมวลขยับเดินมีหมัดวงในยัดมาศอกโอ้โหเฉียวกันไปเฉียวกันมาครับ
โอ้โหมาโดนเหมือนกันนะครับขุนศึกแต่ว่ายังเหนียวอยู่ยังเหนียวอยู่อ่าวงในมาคนหนึ่งโอ้โหวงในไอ อ่ากรรมการแยกก่อนครับ
ต้องดูครับว่าเลือดที่ไหลออกมานี่มันเข้าตาหรือไม่ครับแต่ว่า ทางด้านของเพชรประมวลนี่ไม่สนครับจะเข้าอะไรไม่รู้ครับผมขอเข้าในก่อนครับไปยิงใกล้ๆหาจังหวะเสียบเข่าสับศอกเอาครับเพชรประมวลขวางหน้าดันแทงแต่ว่าทางด้านของ ขุนศึกเองก็ไม่ยอมครับไล่แขนแทงสู้ครับโอ้โหเอาเดินต่อครับบาเลือดครับเพชรประมวลขุนศึกก็ไม่ยอมครับดูครับ โอ้โหวัดกันที่ความแข็งแกร่งวัดกันที่หัวจิตหัวใจครับคู่นี้
มันต้องชกกันแบบนี้ครับมวยออกทีวีแฟนมวยดูทั่วประเทศมันต้องชกกันแบบนี้ครับ ไม่มีใครยอมใครครับ การฟิตซ้อมยอดเยี่ยมเอ้าดักแทงไปชวนทะเลาะอย่างเดียวครับมาเลือดก็โอ้โห ดักแทงครับเลือดไหลพอสมควร
ครับแหมดูช่วงพักยกครับทีมงานของเพชรประมวลนี่ห้ามเลือดได้ดีครับอ่ะ ออกมาครับเน้นหมัดครับเพชรประมวลต่อยหมัดวางแข้งขุนศึกยังไงครับดึงระวางโต้โต้ขวาครับเอาละครับเพชรประมวลขวางหน้าดันแทงขุนศึกเองก็ขวางแทงขึ้นเหมือนกันครับแม่แต่ว่าความยาวของขุนศึกครับจังหวะขวางจังหวะแทงระยะยืนใกล้กันนี่ดูชัดเจนครับว่าขุนศึกนี่ออกได้ได้ถึงตัวกว่าครับ
ไม่รวยยุคนี้ไปรวยยุคไหนครับ muaythai ยาเข็มใหญ่ให้เพชรประมวลนี่ตอนนี้แสนบาทนี่ขั้นต้นแล้วนะครับอ่ะเดินเดินเดินชวนทะเลาะหมัดไปล้วงท้องแข้งขวาครับขุนศึกโต้ไม่ยอมให้กินฟรีเหมือนกันครับอ่ะยืนกันใกล้ๆศอกไปครับโดนไหมครับขุนศึกพยายามจะชกในเกมตั้งรับจังหวะสองนะครับ
อ่ะเดี๋ยวต้องดูครับ มาเรียกว่าคุมตอนนี้คุมสถานการณ์ไว้แล้วครับขุนศึกฝ่ายน้ำเงินแต่ต้องดูว่าคุมอยู่หรือเปล่ายิ่งยิ่งชกยิ่งแรงยิ่งชกยิ่งแรงครับเพชรประมวลเสียบเข้าไป อือหือแต่ว่าขุนศึกครับหาตั้งเอาไว้ตั้งเอาไว้รอโต้อือหือแต่เพชรประมวลไม่สนครับเดินหาเรื่องชวนทะเลาะมานี่ครับความพยายามจะสำลิดผลหรือเปล่ายาฉีดเข็มใหญ่รออยู่ครับ
ไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไรครับแต่ว่าเพชรประมวลนี่หัวใจผ่านแล้วครับแม่เลือด ไหลแบบ เต็มหน้าครับตั้งแต่ยกที่แล้วครับยกนี้ไม่ได้มี อาการตกใจแต่อย่างใดครับดูครับเลือดจะไหลก็ไหลไปครับดูครับเดินสับศอกแต่ว่าขุนศึกเองก็ตั้งรับได้เหนียวแน่นครับดูครับจังหวะป้องกันจังหวะโต้คืนครับไม่ออกได้เนื้อๆเน้นๆครับแต่ว่ายังประมาทยังย่ามใจไม่ได้ครับดูครับเพชรประมวลเดินไม่หยุดครับมีหมัดมีศอก
จังหวะเมื่อสักครู่นี่บวกศอกทำชะงักไปเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เพชรประมวลมีของหนักมาโดนศอกไปก่อนจะเอาของหนักเอาคืนครับเอาหมัดไปล้วงท้องอ่ามาถีบทำลายจังหวะไว้ครับตอนนี้เป็นเหมือนตุ๊กตาล้มลุกนะครับเดินต่อครับเพชรประมวลเงินเยอะครับอ้าววงในจับได้ตีได้ไหมครับตีได้ไหมแหมมันใกล้เชือกไปนิดนึงครับ
อ่ะกรรมการปรีชาดึงออกมาสู้กันกลางเวทีอ่ะอย่าลืมครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยครับจากแอนตาซินลอยอยู่ครับโอ้
โอ
ยโอ้ย้โอ้ยโอ้ย มา นี่ครับ กรรมการปรีชาโบกมือเลยครับโอ้โดนเต็มจริงๆครับลูกนี้
นี่ครับร้องไห้เลยครับโอ้โหขุนศึกครับเนี่ยครับ ชนะคู่ต่อสู้แล้วลงไปกราบขอโทษเลยครับนี่คือน้ำใจนักกีฬาครับ ขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับเอาชนะเทนนิสน็อกเอาท์เพชรประมวลหจกกรุ๊ปกรุ๊ปสุทธิไปในยกที่สี่ครับคู่ที่สองศึกเพชรยินดีครับแหมเข้มข้นดูเดือดเร้าใจจริงๆครับ
อ่ะนี่ครับดูไฮไลท์ภาพช้าครับอือหือนี่ครับมาพอหลุดปุ๊บ อือหือจิ้มขวาครับ โอ้โหนี่ครับมา หมัดเดียวครับแต่ว่าโดนเต็มเต็มจริงๆครับมาเข้าจุดสลบเลยครับยกสี่นะครับ มาก็เป็นอันว่าขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ เอาชนะน็อกเพชรประมวลหจกกรุ๊ปกรุ๊ปสุทธิไปในยกที่